สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับวันนี้มาฝึกทักษะการขายนะครับพัฒนาทักษะการขายสำหรับคนที่เป็น introvert นะครับ พอดีมีหลังไมค์นะครับผู้ติดตามแฟนๆเนี่ย เล่าว่าตัวเองเป็น introvert แล้วก็ไม่ได้มีความมั่นใจในงานขายนะเพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการการขายแต่ก็มีความสนใจครับอยากเป็นเซลล์ที่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องบอกเลยว่า เรื่องทัศนคติเนี่ยถือว่าผ่านแล้วนะครับนะ คนที่เป็น introvert มักจะมองว่าการขายเนี่ยจำเป็นจะต้องพูดเก่งจำเป็นจะต้องสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วนะครับหรือว่าช่างพูดช่างคุยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันขัดกับบุคลิกตัวเองใช่ไหมคือคนพูดน้อยๆเนี่ย ไม่ได้ว่าไม่ดีนะ คุณต้องอย่างแรกเนี่ยที่จะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คือคุณต้องยอมรับตัวเองครับว่าคุณเป็น introvert การที่จะเป็นคนพูดเก่งเป็นต่อยหอย แบบชาว extrovert นะ พูดได้เป็นคุ้งเป็นแควหยิบเรื่องอะไรมาก็เมาท์มอยอะไรได้หมดสังเกตว่าในกลุ่มเราเนี่ย ตั้งแต่เด็กอะ เราเป็นคน introvert แต่ถ้าเราเนี่ยอยู่ได้กับในกลุ่มนะซึ่งในกลุ่มเราก็จะมีคนพูดมากๆใช่ไหม เราสามารถแบบ อยู่ได้เป็นเพื่อนกันได้คบกันมาได้นานนะครับ ไม่ได้ว่าถึงขั้นต้องแบบสันโดษแปลกแยกปลีกวิเวกอย่างเงี้ยคือเจอกับเพื่อนพูดมากก็อยู่ได้ หรือวัดง่ายๆนะครับถ้าเราเป็นคนที่แบบเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ คนรู้จักเนี่ยชอบจะชวนเราไปทำนู่นทำนี่เสมอ อย่างในกลุ่มผมเองเนี่ยจะมีคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยโคตรจะ introvert เลยพูดน้อยมากแต่ทุกครั้งที่มีตีกอล์ฟตีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะถูกชวนนะครับผมจะชอบชวนเขามากก็ไม่รู้ทำไมแต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาเป็นคนที่มีทักษะการฟังที่เยี่ยมยอดนะครับเพราะงั้นเนี่ยชาว introvert เนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าถามตัวเองเนี่ยคุณมีความอดทนสูงนะในการที่ ฟังเพื่อนหรือฟังคนพูดมากได้นานๆนะลองสังเกตตัวเองดีๆนะคือเข้าใจว่าก็รำคาญแหละแต่ว่าลึกๆก็สามารถทนฟังได้เรื่อยๆสังเกตไหมแสดงว่าจริงๆเรามาพร้อมทักษะการฟังที่ดีนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากในการขายเลยก็ว่าได้ นะครับอย่างที่สองเนี่ยถ้าเกิดจริตนะครับให้เลือกจากจริตนะครับ หมายถึงว่าตัวธุรกิจที่เราจะขายเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเลือกธุรกิจที่มันต้องใช้การพูดเยอะๆนะครับไหม เป็นธุรกิจที่เน้นความเชี่ยวชาญของสินค้านะครับเน้นความน่าเชื่อถือหรือว่า สินค้างานบริการเนี่ยสามารถขายตัวมันเองได้นะหรือเลือกอะไรที่มันทำการสาธิตทำการทดสอบแบบนี้แล้วเห็นผลเลยอ่ะ เขาเรียกว่าปิดด้วยผลลัพธ์ นะครับอย่างที่2เนี่ยสำคัญมากสำหรับชาว introvert เลยนะครับมันจะช่วยลดจุดอ่อนจากการไปทำงานขายที่แบบ extrovert จำเป็นต้องแบบทำงานแบบนี้เนี่ยเช่นงานขายที่มัน ตามบูธออกบูธอย่างเงี้ยหรือว่าคลินิกเสริมความงามอย่างเงี้ยหรือบริจาคเงินอะไรแบบเนี้ยที่แบบมันจะต้องใช้ skill present สูงๆอ่ะต้องใช้เรื่องการจูงใจต้องแบบพูดจาอะไรแบบนู่นนี่นั่นเนี่ยพยายามเลือกสินค้าที่ปิดได้ด้วยตัวเองนะครับอย่างเช่นคุณขายงานออกแบบบ้านอย่างเงี้ยขายธุรกิจเกี่ยวกับงานก่อสร้างงานติดตั้งงานซ่อมนะครับงานเกี่ยวกับด้าน IT คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยงานที่มันมาพร้อมกับผลลัพธ์ไปเลยอ่ะน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยแล้วต้องแน่นด้วยข้อมูลนะครับการแพทย์อย่างเงี้ยเครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆแต่อันนี้ก็จะอีกแนวนึงกับผู้แทนยานะคือผู้แทนยาเห็นไหมผู้แทนยาเนี่ยจะเน้นเรื่องการแบบเจอพวกคุณหมอหรือการที่ต้องรู้จักพบปะดูแลเขาต้องแบบพูดจาอะไรดีหรือว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแต่ถ้าคุณขายพวกในแนวเครื่องมือแพทย์อ่ะเช่นพวกแบบเครื่องสแกนเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องตรวจวัดเครื่องผ่าตัดอะไรอุปกรณ์พวกเนี้ยบางทีมันวัดที่ผลลัพธ์ได้ถูกไหมพอมันวัดที่ผลลัพธ์เนี่ยข้อดีคือเราก็จะพูดน้อยลง นะเห็นไหมว่าอย่างที่2คือการเลือกสินค้านะครับพยายามเลือกให้ถูกจริต เลือกธุรกิจที่ใช้ความเชี่ยวชาญนะครับงานออกแบบดีไซน์อย่างเงี้ย AI นะครับหรือว่าพวกงานบัญชีพวกตัวเลขนะครับเรื่องของการคำนวณอะไรต่างๆพวกนี้มันจะทำให้ เรารู้สึกแล้วว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นต้องพูดมากนี่หว่าเพราะว่ามันต้องการความน่าเชื่อถือนะครับอย่างที่3เนี่ย พยายามพูดเฉพาะนะครับอันนี้ย้ำนะถ้ามันจำเป็นต้องพูดจริงๆคือ ความเชี่ยวชาญในเรื่องของสินค้าและบริการนะครับคนพูดน้อยเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้แหละว่าคุณไม่ได้พูดเก่งให้ชวนคุยอะไรก็ คงจะไม่ work เนี่ยพยายามเน้นเรื่อง ธุรกิจนะครับที่มันไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหมการที่2เนี่ยคือที่ผมจะบอกก็คือเรื่องตัวธุรกิจนะครับที่เป็นในเชิงของการ นะเชี่ยวชาญนะครับรู้เรื่องสินค้านะครับรู้เรื่องของ โจทย์นะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องของการตอบโจทย์อย่างเงี้ยมันจะทำให้เวลาเรา present สินค้าเนี่ยมันจะ present แต่เรื่องที่ตรงแล้วก็แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เห็นภาพไหม ถูกไหมคือไอ้ที่พูดมาเนี่ยคือเฮ้ยมันถูกว่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ เกินที่เราคาดไปนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ย เหมือนกับว่าสามารถเลือกที่จะพูดนะครับในสิ่งที่มันตอบโจทย์เนี่ยอันนี้คือบอกเลยว่ามันเป็นแก่นแท้ของการขายนะครับโดยที่ไม่ต้องแบบสร้างความสนิทสนมกับลูกค้ามากนะครับแล้วก็ควรจะทำการ present หรือการ demo เนี่ยให้มันแบบแม่นยำนะ การใช้ตัวอย่างทดสอบประกอบอย่างเงี้ยอย่าง before after อย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบลูกค้าเนี่ยเห็นภาพนะครับแล้วทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะนะครับหรือว่าการ present เนี่ยโอเคถ้าคุณพูดไม่ได้เก่งหรือพูดน้อยเนี่ยพยายาม present ด้วยผลลัพธ์แทน หรือ present ด้วยวิดีโออย่างเงี้ย present อะไรที่มันจับต้องได้หรือทำ demo ไปเลยนะครับอันนี้มันจะทำให้ เราลดการต้องใช้คำพูดนะครับแล้วก็ลดความอึดอัดในตัวเองค่อนข้างเยอะที่สำคัญคือได้ผลกว่าปากพูด ถูกไหม ต่อมาลำดับที่4ครับ ยังไงก็ค่อนข้างสำคัญนะคือการรักษาหรือสร้างความสัมพันธ์ ถ้ามันจำเป็นจะต้องชวนคุยจริงๆเนี่ย พยายามให้ยึดความเป็นมืออาชีพไว้ก่อนอย่างถ้าโอเคเราไปเจอกับลูกค้าหรือคนที่น่าจะเป็นลูกค้าในตามงานสัมมนาอย่างเงี้ย แนะนำตัวเนี่ยคุณทำได้ไหมก็แนะนำตัวแบบมืออาชีพนะครับชื่อตำแหน่งนะครับแลกนามบัตรแล้วก็บอกวัตถุประสงค์ไปเลยเช่นแบบว่าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าในส่วนตัวแล้วน่าจะช่วยลูกค้าได้ในมุม1 2 3 4อย่างเงี้ยคือง่ายๆเห็นไหมการแนะนำตัวแล้วเลือกพูดแต่เรื่องเนื้อเนี่ยว่าคุณทำประโยชน์อะไรได้บ้างอ่ะแค่นี้ก็ทำให้คนหน้าใหม่อ่ะอยากรู้จักคุณแล้ว ถูกปะล่ะแค่เพิ่มคำไม่กี่คำคือไม่ต้องไปชวนคุยว่ามีลูกกี่คนขับรถอะไรแบรนด์เนมคือมันจะตัดเรื่องพวกนี้แค่บอกไปให้ชัดๆว่าตัวเองเนี่ยทำประโยชน์ให้กับคนนั้นได้ยังไงนะครับแล้วก็ขอนัดหมายเพื่อเข้าไปเจอเพื่อไป รู้จักกันหรืออะไรก็ว่าไปนะครับต่อมาอย่างที่5เนี่ยถ้ามันจะต้องสร้างความสัมพันธ์เนาะ พยายามแบบเก็บเน้นในการแบบสังเกตเอานะครับเก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยคือคนเงียบๆนึกถึงพวกนักสืบอะไม่ค่อยต้องพูดเยอะ คือสังเกตแบบ สีหน้าแววตาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะหาคอนเทนต์อะไรในการคุยกับลูกค้าได้เช่นแบบลูกค้าสบายดีไหมหรือว่าดูแบบมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่านะครับหรือว่าการซื้อข้าวของของลูกค้าหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับตัวลูกค้าเนี่ยพยายามเป็นคนช่างสังเกตแล้วผมมีเทคนิคดีๆมากนะครับเขาเรียกว่าพยายามเน้นการจำเอา อย่างเช่นคุณจำวันสำคัญของลูกค้าได้อย่างเงี้ยคุณจำวันเกิดเขาได้คุณจำวันแรกที่ปิดดีลกันได้คุณไม่จำเป็นต้อง แบบพูดคุยอะไรมากคุณอาจจะแบบครบรอบหรือส่งของขวัญไปให้เขาถูกไหมสิ่งดีๆอะไรที่แบบมันใช้การกระทำอ่ะ อารมณ์เหมือนจีบหญิงแล้วดีแต่ป้ออ่ะก็คือแบบคุณก็พูดเนาะหยอดคำหวานนู่นนี่นั่นอ่ะ คนอีกคนที่จีบแบบไม่ต้องพูดเยอะเช่นแบบปุ๊บมาเอาของมาให้เลย เห็นไหมคือมันบางทีมันทำให้ดูเลยอ่ะมันเจ๋งกว่าการที่พูดแบบไปวันๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะครับสำหรับชาว introvert นะ แล้วก็อันที่6นะครับก็คือการเปลี่ยนจากมุมมอง มาเป็นที่ปรึกษาให้ได้นะครับที่ปรึกษาหมายความว่าอย่างที่บอกตอนแรกแหละมีความรู้ความเชี่ยวชาญมีความเข้าใจในตัวธุรกิจเข้าใจโจทย์ลูกค้าเนี่ย พยายามเป็นผู้ถามลูกค้าเอานะครับว่าแบบมีอะไรอยากให้เราช่วยไหมอย่างเงี้ยมีอะไรอยากให้เราแบบ ปรึกษาได้ถ้ามีปัญหาหรือว่าอยากจะมีอะไรที่ดีขึ้นเนี่ยเราให้คำแนะนำได้เห็นไหมลูกค้าเขาก็จะแบบ เฮ้ยเชื่อมั่นแล้วก็เกิดการที่อยากที่จะขอคำแนะนำจากเรานะครับ แล้วก็เราก็ให้ ข้อมูลเนี่ยตามที่ มันจำเป็นแล้วมันก็ตอบโจทย์แก้โจทย์จริงๆนะครับเท่านั้น ก็เยี่ยมมากแล้วนะครับ อย่างที่6นะครับคือการเปลี่ยนการสื่อสารจากโทรศัพท์เนี่ยมาเป็นข้อความเห็นไหม เปลี่ยนเป็นข้อความเปลี่ยนเป็น LINE เปลี่ยนเป็นอีเมลนะครับโดยเฉพาะ LINE อย่างเงี้ยแชทมันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องใช้ปากละ เราสามารถใช้ข้อความนะครับที่เราคิดมาดีแล้วเห็นไหมแล้วก็กลั่นกรองมาแล้วก่อนข้อดีคือมันแบบ ก่อนจะกด enter อ่ะแบบเราสามารถแบบตรวจทานได้นะครับว่าเราจะพิมพ์อะไรไปสื่อสารอะไรไปเห็นไหมมันจะคือเข้าใจนะ introvert เนี่ยสิ่งที่ทำให้คุณไม่ชอบพูดคือคุณกลัวว่าแบบพูดไปแล้วมันจะเข้าหูหรือเปล่านะครับอันเนี้ยมันก็เลือกเครื่องมือสื่อสารเห็นไหมยุคนี้คือมันง่ายมากเป็นข้อความอะไรอย่างเงี้ยส่งรูปส่งอะไรไปให้นะครับก็จะทำให้คุณเนี่ย และอ่ะเลือกธุรกิจที่มันแบบสามารถใช้การแชทการสื่อสารแบบนี้ในการขายด้วยก็จะดีมากนะครับมันจะทำให้เราแบบ ลดการที่ต้องพูดมากนะครับไปเยอะมากเลยเช่นแบบการขายที่เป็นเน้นออนไลน์อย่างเงี้ยการขายที่เป็นในเชิงของเรื่องโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับซึ่งยุคนี้ก็คือแบบใช้ได้นะครับหรือว่างานที่เป็นแนว inside sales บางอย่างเนี่ย telesales บางที่เนี่ยเขาก็เน้นเรื่องของการ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณเนี่ย เลือกเครื่องมือสื่อสารนะครับเลือก ตัวธุรกิจนะครับให้ดีนะเห็นไหมมันจะทำให้เราพูดไม่ต้องเยอะนะอันนี้ก็ฝากไว้ครับสำหรับคน introvert เนาะผมเชื่อว่ามันไม่ยากครับแล้วก็โดยเฉพาะเราอะสามารถเลือกได้อย่างเงี้ย การขายมันก็เลย ไม่จำเป็นต้องไปฝืนนะครับกับอะไรที่แบบเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเราอะไม่จำเป็นเลยนะครับมันยากเพราะว่าคุณเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับวันที่ 14-15 เดือนหน้ามีคอร์ส Sales Mastery นะครับเปิดแล้วเนาะสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้สวัสดีครับ